แต่ตัวนะเล่นลื่นแต่ตัวผมไม่ได้เล่นนาน นี่ เรียบร้อยหัวแตกกระบาลแยก อุ๊ย นะครับก็เล่นลื่นนะเล่นลื่นเลยนะครับเอาแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจก BlueStacks ที่ผมเล่นอยู่นะครับสำหรับ คอมสเปคต่ำนะครับผม คือคอมสเปคที่ผมใช้ก็ต่ำนะก็เล่นได้นะครับผม ก็ลื่นเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เล่นแบบเล่นลื่นด้วยกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจก BlueStacks นี่เลยนะครับผม เป็น BlueStacks 5.0.0.7228 นะครับ เป็น BlueStacks 5 ของ beta นะ BlueStacks 5 ของ beta ก็ยังจะตั้งปุ่มไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ในท้ายคลิปนะครับผม BlueStacks 5 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมก็ทุกคนก็สามารถคลิก ไปแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดดาวน์โหลดได้เลยนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาถึงหน้านี้นะครับก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม กดดาวน์โหลดไปเลย นี่นะครับ ก็จะได้ ไฟล์ BlueStacks 5 แล้ว ก็กดแสดงโฟลเดอร์ไป นี่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา ก็กดติดตั้งไป ส่วนตัวผมติดตั้งแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนกด next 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 ไปเลยนะ อันนี้ผมกดติดตั้งแล้วนะครับผมก็ ไม่ขอกดติดตั้งละกันนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคน ไปลงชื่อเข้าใช้ Play Store นะครับแล้วก็ไปโหลด Free Fire มานะครับ การตั้งค่าเดี๋ยวผม จะบอกในตอนนี้เลย การตั้งค่าของผมนะก็จะเป็น คอ3นะครับแล้วก็แรม3กิก ก็นี่เลยนะครับดูตามผมเลยนะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่สเปคต่ำจริงๆนะสำหรับคนที่มีแบบ2 คอ4 เทรดอย่างนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็น2นะเป็น2นะสำหรับคนที่มี2ให้ปรับเป็น1นะครับผม ส่วนตัวผมก็ใช้3นะครับ ส่วนแรมใครที่มีแรม4ขั้นต่ำคือ2นะครับ ตั้งไปไว้2เลย มันเล่นได้มันเล่นลื่นนะครับผมคอมเก่าผมก็สเปค ต่ำเหมือนกันนะก็ปรับก็เล่นลื่นอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ อัพมาเป็น8กิกแล้วนะครับก็ ตั้งเป็น3กิกแล้วกัน จอแสดงภาพของผมเป็น จอมันเล็กนะผมก็เลยปรับเป็นเท่านี้นะส่วนคนดูจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับลองปรับกันดูนะครับแล้วแต่จอของ คนดูเลย นะครับ DPI ก็160 นี่นะครับ กราฟิกก็จะเป็นประสิทธิภาพ OpenGL แล้วก็ นี่ CPU การ์ดจอผมเป็น gt630 นะครับ โคตรกาก ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ ก็ติ๊กไปเลย ความชอบไม่มีอะไร ส่วนไอ้นี่นะครับ ปรับเป็น ASUS ROG ROG 2 นะครับ ขั้นสูงก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเรายังเล่นไม่ได้นะ เราต้องตั้งปุ่มก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนไปโหลด BlueStacks 4 มานะครับ ตัวผมก็ยังโหลด BlueStacks 4 มันโหลดยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้ โอเค ผมดาวน์โหลด BlueStacks 4 มาแล้ว ก็ทุกคนติดตั้ง เหมือนเดิม อย่าลืมปิดไอ้นี่ด้วยนะครับ BlueStacks 5 นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันต้อง ปิดไอ้นี่ไหม จำไม่ได้ครับ ปิดไปเลย ปิดไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ การป้องกันไวรัสอะ ปิดไปเลยแล้วก็กดติดตั้งไปเลย ใช่แล้ว กดติดตั้งไปเลยนะครับ ก็จะหาโหลดได้เมื่อกี้ หายังยากเลย ใกล้เสร็จแล้วรอแป๊บนึง ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คือช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่า ทำการบ้านนะครับครูสั่งงานเยอะมากเลย เคมีสั่งบทที่9อ่ะ บทหนึ่งอ่ะ แล้วส่งวันอาทิตย์อ่ะ ผมเพิ่งจะว่างเนี่ย ก็เลยมาอัดคลิป ให้คนดูนะแต่ว่าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง ที่ สอนลง BlueStacks หน่อยนะ BlueStacks ที่ผมเล่นก็เป็น BlueStacks ที่แบบ คิดว่าลื่นสุดแล้วนะ เท่าที่ผมลองมานะครับก็ไปเห็น ไปดูใน YouTube หลายๆช่อง ก็ไปเห็นพี่ คนหนึ่งแล้วกัน พี่ช่อง YouTube คนหนึ่งเขาบอกว่า อะไรนะ MSI อะไรน่ะ มันลื่นมันดีที่สุดแล้ว ผมก็ลองไปเล่นแล้วนะครับมันแหลกนะ <laughs> สำหรับผมมันแหลกนะครับ แต่ BlueStacks เวอร์ชันนี้จะแย่หน่อยหนึ่งก็คือหนึ่งเข้ายาก มันเข้าไม่ยากหรอกมันต้องรอ จริงต้องรอ นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าให้ทุกคนดูด้วยนะใครจะ เอาไป ใช้ก็ได้นะครับ สำหรับผมนี่มันคือ มันตามมือดีนะ มันแบบ มันลื่นมันไม่หลอนนะมันไม่ค่อยหลอนเลยนะ จริง มันดีมากเลย เวอร์ชันเนี้ยกับการตั้งค่านี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ถ้าสำหรับคอมใครที่มันไม่เข้ากับเวอร์ชันนี้ก็ลองโหลดเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ เข้ากับคอมทุกเครื่องนะครับ เพราะคอมก็คือคอม ติดตั้งนานเหมือนกันเนี่ย ดีคอมผมยังช้าเลย BlueStacks 4 BlueStacks อะไรวะทำไมมันเป็นอย่างงี้วะไม่เคยเห็นวะ กดลงชื่อเขาใช้ไป เหมือนเดิม ไปโหลดเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เห็นปุ่มเดี๋ยวมันไม่เห็นอะไรไงก็ให้ทุกคน ลงชื่อเขาใช้แล้วก็ไปโหลด Free Fire มานะครับแล้วก็ตั้งปุ่ม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ สมมติว่านี่ครับโอ้ตั้งปุ่มโอ้นี่ ตรงนี้เป็น F อันนี้เป็น1โอ้นี่เป็นปืนโอ้2เป็น3 4อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้ กดบันทึกก่อนไหมวะ กดบันทึกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กดตรงไหนวะเนี่ย กดตรงนี้นะครับ export นะครับ export ออกมา นี่กดติ๊กเลือกทั้งหมด export แล้วก็หา โฟลเดอร์ที่เราจะเอาไฟล์เนี่ยไปไว้นะครับ ก็แนะนำให้หาง่ายๆหน่อยนะ ส่วนตัวผมก็จะเอาไว้ในวิดีโอแล้วกัน ตั้งชื่อว่า ตั้งค่า เอ๊ะตั้งต่อนะ <laughs> กดบันทึกไป กดนี่ครับกาออกปิดเลยปิด BlueStacks ลบออกด้วย โอเคครับหลังจากที่ เราบันทึกไฟล์แล้วใช่ไหมเราก็กดเข้ามาในนี้ มาดูก่อนว่าไฟล์เราอยู่ไหนอ๋อตรงนี้นี่นะครับ ส่วนวิธีการเอาการตั้งค่ามาลงนะ ก็ให้เราไปเข้า BlueStacks 5 แล้วก็เข้า Free Fire ก่อนนะครับ ใช่แล้วมันจะขึ้นในนี่ หรือไม่ก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แล้วก็กดเข้ามาในนี้เลย ไดซีนะครับแล้วก็หาโปรแกรม Data นะครับสำหรับใครที่มันไม่ขึ้น ก็กดมาตรงนี้ ตรงไหนมา มุมมอง กดมาที่มุมมองนะครับไม่ก็นับ1 2 3 4นะครับกดมาตามผมเลยแล้วก็จะเจอไอ้นี่ กดคลิกซ้าย1ที แล้วก็ กดมาตรงมุมมองนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับไฟล์และโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ให้ติ๊กแสดงโฟลเดอร์นะครับกดตกลงไปเลยก็จะเจอโฟลเดอร์นี้นะครับขึ้นมากดเข้าไป อุ๊ย ก่อนอื่นเราต้องไป Copy ไฟล์นั้นมาก่อนนะครับ ไฟล์ที่เราบันทึก Export ออกมานะครับ ใช่แล้วเราก็กดเข้ามาใน BlueStacks อะไรสักอย่างนะครับ กดเข้ามาตามผมเลยนะครับ User Data แล้วก็ Import อะไรไม่รู้ User File แล้วก็กดคลิกขวากดวางเลยนะครับ แล้วเราก็นี่ ให้กดคลิกขวาตรง นี่อันนี้นะครับ กดเปลี่ยนชื่อแล้วก็กด Ctrl C ไม่ก็กด คลิกขวาแล้วก็คัดลอกชื่อมาแล้วครับ แล้วก็ ไปเอาชื่อไปวางไว้ใน ไฟล์ที่เราคัดลอกมานะครับ แล้วก็ลบไฟล์นี้ทิ้งไปเลย ไฟล์เก่าอะ แล้วก็เอาให้เหลือแต่ไฟล์ใหม่นะครับ ไม่งั้นมันจะทับกัน มันจะซ้อนกันนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลองเข้า BlueStacks 5 ดู ว่าการตั้งค่านั้นมัน ได้หรือยัง ก็น่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าเราลงแล้วเนาะ สำหรับใครที่มันไม่มีชื่อก็พิมพ์ ตามผมเลยนะ พิมพ์ตามไอ้นั่นเลย ก็รอนิดหน่อย เข้านานหน่อย นานนิดนึง ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบ refresh refresh บ่อยๆ แต่ผมชอบคลิกขวามากๆ โอเค มาถึงเข้ามาใน BlueStacks 5 แล้วก็กดเข้า Free Fire เลย สำหรับ BlueStacks 5 ไอ้นี่นะครับ คือมันจะเข้า Free Fire ยากแต่เล่นลื่น จริง ก็คือเราต้องรอมันไปนิดหน่อยนะครับ รอ ก็คือ เนี่ยให้ทุกคนกดรีเมาส์อย่างเงี้ย กดรีเมาส์รีเมาส์ก็คือทุกคนตั้งปุ่มรีเมาส์เป็น F1 หรือว่า อะไรก็ตามแต่ ก็กดไปเลย กดรีเมาส์ คลิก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 ซ้ายนะ คลิกรีเมาส์คลิกซ้าย แล้วก็รอมัน ถ้านานเกินไปหรือว่า มันเข้าไม่ได้ก็ กด ปิด แล้วก็เข้าใหม่ มันก็จะเข้าได้นะครับ มันก็จะน่ารำคาญนิดหน่อยนะ สำหรับ BlueStacks 5 เวอร์ชันนี้นะ แต่มันลื่นๆ แนะนำเลย ส่วนตัวที่ผมมาลองมาหลายอันละ BlueStacks 5 BlueStacks 5 อันอื่นนะ BlueStacks 4 BlueStacks 4 เนี่ยคือเมาส์มันหลอน เมาส์มันเร็ว BlueStacks 5 ก็จะเป็น มันจะแหลก เพราะว่ามันมีการตั้งค่าอะไรเยอะแยะมากมายนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวอร์ชันนี้คือลื่นลื่นมาก ลื่นจริง ลื่นเวอร์ แนะนำเลย แนะนำสุดๆ อันนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ ก็รอไม่นานนะ รอประมาณ ไม่เกิน5 นาที อู้ก็นานอยู่นะ <laughs> ก็ถ้าใครรอได้ก็ โหลดไปเล่นเลยนะครับ โอเค เข้าไปเลย โอ้แรกๆมันก็จะแหลกดูนะ แรกๆจะแหลกนะครับ จะเป็นงงๆแหลกๆ เราเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะหายแหลกนะครับ โอเค นี่นะครับ การตั้งค่าของผมนี่โอ้โหตั้งมาเยอะมาก ดู ตั้งมาเยอะจัด ก็คือแกน x ของผมนะครับ ก็จะเป็น 0.90 แกน y ก็ 1.20 นะครับ คือยิงหัวดีมาก ก็ดูจากไฮไลท์ผมอะ่ะ เขาไม่ได้คมมากหรอก คือดี ส่วน DPI เมาส์นะครับ ก็จะเป็น 750 DPI หรือว่าทุกคนจะใช้ 800 ก็ได้นะ แล้วก็ ลดค่าตรงนี้ลงมา ส่วนการตั้งค่า การตอบสนองนะครับ ผมตั้งประมาณนี้ นะครับ ก็คือลากหัวยิงหัวง่าย ส่วนมองรอบๆนี่ผมแนะนำให้ปรับเป็น 39 นะ มันลื่นดี มันลื่น ส่วนถ้าทุกคนคิดว่า เอ๊ะ มันเร็วไป ก็ให้ทุกคนมาปรับตรงนี้เอานะครับ แกน x นะครับ ปรับลงนะครับ มันช้าๆแต่ การมุเนี่ย การตอบสนองให้กดมองรอบๆที่ 39 นะครับ มันจะลื่น ส่วนการตั้งค่าในเกมเนี่ย ก็คือ การ์ดจอผมมันไม่ไหวนะ ก็เลยได้ปรับเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าปรับระดับสูงก็ได้ ถ้าเล่นคนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเล่นกันหลายคน เล่นกับ แฟน เล่นกับเพื่อนเงี้ยนะครับ เล่นเป็นทีม ถ้าเล่นเดี่ยวโซโล่ก็ปรับสูงได้สำหรับใครที่การ์ดจอเยอะๆก็การ์ดจอสูงๆโหดๆก็ปรับเต็มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองยิงใน โซนให้ดูเลยละกัน <coughs> ก็โอเค เข้าโซนมาแล้ว ดู frame rate นะครับ frame rate นี่ อยู่ประมาณ 80 90 70 แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ซื้อปืน ผมชอบรีเมาส์นะไม่รู้เป็นไร มันจะทำให้เมาส์หลอนนะ ทุกคนห้ามรีเมาส์นะ แบบว่ารีให้มันน้อยๆนะครับ โคตรลื่นนะบอกเลย ไม่หอมทำไมเมาส์มันเป็นช้าๆวะ หนึ่งหัว อุ๊ย เฮ้ย คนมันเยอะแล้วผมเล่นไม่ได้ การยิงหัวก็อยู่ที่ทักษะ ทุกคนดูด้วยนะครับ ก็เล่นลื่นนะ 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 แต่ตัวนะเล่นลื่นแต่ตัวผมไม่ได้เล่นนาน นี่ เรียบร้อยหัวแตกกระบาลแยก อุ๊ย นะครับก็เล่นลื่นนะเล่นลื่นเลยนะครับ มาก็ตายละ หัวแตกกระนาว อุ๊ยเหี้ยตัว นี่นะครับก็เล่นลื่นยิงหัวง่ายง่ายจัดจัด ง่ายเกิน โอเค ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเมาส์ทุกคนหลอนใช่ไหมแล้วมันแบบกดรีเมาส์แล้วมันไม่คืนอ่ะมันไม่คืนมันหมุนไม่ได้ ให้ทุกคนกดเมาส์ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วกด นี่กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ทำอย่างนี้ กดหมุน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 แล้วก็กดคืน แล้วมันก็จะหาย อัดตัวง่ายจัดเลยครับ ยิงหัว ยิงตัวแบบง่ายๆเลยเวอร์ชันเนี้ย ดูดิ ดูดิ ยิงตัวแบบง่ายจัดเลยอะ ไม่โดนหัวเลยเฮียโดนแต่ตัว นี่นะครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการสอนติดตั้งแล้วก็สอนลง อะไรนะ ตั้งค่าปุ่ม นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่อยากให้ผมสอนอะไรผมก็ไม่สอนนะครับสอนไม่เป็น ไปละบ๊ายบายจบจบ รักทุกคนโอเคเมื่อกี้ผมกำลังตัดคลิปอยู่ แล้วก็ เพิ่งคิดได้ว่าเฮ้ยลืมสอนนะนี่ ลืมสอนการตั้งค่านี่ อันเนี้ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะตั้งค่าการ์ดจอตั้งค่าการ์ดจอใช่ นี่ก็ดูตามผมเลยนะครับ ผมก็ไปดูของคนอื่นมาอีกทีนะอันนี้คือการตั้งค่าส่วนกลางนะครับส่วน การตั้งค่าของโปรแกรมเดี๋ยวผม จะเปิดให้ดู ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ นี่เลยกดเพิ่มแล้วก็ กดเพิ่มแล้วก็เลื่อนหา BlueStacks 5 นี่ครับ กดดับเบิลคลิก2ครั้งนะ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนผมเลย นี่เลยนะครับ เฮ้ย ผมยังไม่ตั้งค่านี่ แย่ละ นี่นะครับเดี๋ยวตั้งค่าสดๆให้ดูเลย นี่ตั้งค่าเหมือนผมเลยนะครับผม ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ซิงค์ในแนวตั้งกดปิดไป ผมจำไม่ได้แล้วผม ต้อง ตั้งค่าอะไรบ้างนะก็น่าประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับบ๊ายบายไปแล้ว กดนำไปใช้เลย ผมลืมบอก